สวัสดีสมาชิก PDP Bet ด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนกับ Caishen Wins นะฮะเทคนิค 20x20 ครับ อันดับแรกหมุนได้ 4 กรอบแบบนี้ 1 scatter ครับ กดซื้อไปเลยฮะ นี่ครับ พอซื้อเสร็จแล้วนะครับ จะเข้าสู่ช่วงของโบนัสนะครับ โดยการปรับ gamble ฮะให้สามเหลี่ยมสีดำนะครับ ห้ามไปโดนลูกศรนะฮะ มีเทคนิคการปรับยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคให้ได้ 20x20 ครับ ผมหมุนล่างก่อนฮะ เห็นไหมฮะ สีดำหันขึ้นบนนะครับ เราต้องซื้อบน สีดำหนักมาลงล่าง เราต้องซื้อล่างนะครับ มันจะมีกรณีอยู่ตรงกลางแบบนี้ฮะ อยู่ตรงกลางครับ ถ้าเอียงซ้ายให้ขึ้นบน เอียงขวาให้ลงล่างฮะ นี่ฮะ เห็นไหมผมกดซื้อล่างซ้ำตอนนี้เอียงขึ้นบนแล้วนะครับ ซื้อบน เอียงลงล่างซื้อล่างฮะทำตามเลยนะฮะ นี้หนักซ้ายเห็นไหมครับ ขึ้นบนเลย นะฮะ เดี๋ยวดูฮะ นี่ครับ เมื่อกี้หนักบนฮะ ตอนนี้เอียงขวาตรงกลางฮะ ลงล่างครับ ตอนนี้ขึ้นบน ข้างล่างเต็ม 20 แล้วนะฮะ คราวนี้เราก็หมุนบนยาวๆครับ อีกหนึ่งครั้งฮะ เป็นไงฮะ ง่ายไหมฮะ นี่คือเทคนิคในการซื้อ free spin นะครับของเกม Caishen Wins ด้วยนะครับ เทคนิคแบบนี้มีทุกวันนะฮะ อย่าลืมเข้ากลุ่ม VIP ครับ แจกเทคนิคแจกสูตรนะฮะ ช่วงนี้มีกิจกรรมทายเลขท้าย 2 ตัวด้วยนะครับ ตามยอดฝากนะฮะ สมมติว่าวันนี้คุณฝากมา 50 ครับ เลขท้ายอะไรฮะ เก็บสลิปไว้นะครับ เดี๋ยวจะประกาศผลตอน 3 ทุ่มทุกวันฮะ ดูฮะ ช็อตแรกแตกมาแล้ว 1,500 นะฮะ ตอนนี้ 1,800 แล้วครับ นะฮะ bet แค่ 20 บาทครับ ไม่ยากใช่ไหมฮะ แตกอีกแล้วฮะ ตอนนี้ 2,280 แล้วครับ ยอดรวมผม นะฮะ อย่าลืมไปทายผลบอลกันด้วยนะครับ ในกลุ่ม VIP ฮะ นี่ครับ ไปแตกยาวไปฮะ 3,300 แล้ว 3,460 แล้ว โห แตกไม่หยุดฮะ 9,620 บาทแล้วครับ แหม สุดยอดนะ mega win เลยนะครับ super mega ไปเลย เป็นไงฮะ โอ้ bet แค่ 20 บาทครับ ดูฮะ ดู อ่ะ ครับผมเหลืออีก 6 ครั้งครับ มา scatter มาอีกแล้วโหขาดไปตัวเดียวฮะ ไม่งั้นผมได้ spin เพิ่มอีก 1 รอบเลยเนี่ย เสียดายฮะ ใกล้หมดแล้วครับ อีก 3 ครับ ดูจะเหลือเท่าไหร่ นะฮะ นี่ฮะ10,000 กว่าบาทครับ โอ้โหนะฮะ อย่าลืมติดตามเทคนิคนะครับ กับ PDP Bet ด้วยนะครับ เข้ากลุ่ม VIP กันด้วยครับ